ก่อนที่มนุษย์จะสร้างดาบ พวกเขาได้สร้างคำ และก่อนที่โลกจะรู้จักเวทมนต์ พลังแห่งคำพูดก็ได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ไปแล้ว คัมภีร์มหาเวท หรือคัมภีร์เวทมนต์ หนังสือที่ไม่ได้บรรจุเพียงตัวอักษร แต่มันคือที่อยู่ของพลัง ความรู้ และบางครั้ง สิ่งที่ไม่ควรพูดก็ถูกจารึกไว้เช่นกัน มันคืออาวุธของนักปราชญ์ และเป็นเครื่องมือของจอมเวทผู้บ้าคลั่ง เพราะทุกหน้าในคัมภีร์สามารถสร้างโลกหรือทำลายมันได้ในเวลาเดียวกัน วันนี้เราจะมาเปิดหน้าประวัติศาสตร์ของ Magic Book อาวุธแห่งความรู้ที่อันตรายที่สุดในโลกแฟนตาซี ต้นกำเนิดของคัมภีร์เวทมนต์มาจากความเชื่อโบราณที่ว่าคำพูดมีพลัง ในยุคแรก มนุษย์จารึกคาถาและสัญลักษณ์ลงบนหิน ดิน หรือโลหะเพื่อเรียกพลังธรรมชาติ ลม ฟ้า ไฟ และดิน เมื่ออารยธรรมเริ่มมีอักษร เวทมนต์ก็เริ่มถูกเขียนลงบนหนังสือ หนังสือเล่มแรกๆ มักเป็นของนักพรต นักบวช หรือผู้ค้นคว้าเรื่องจักรวาล แต่ไม่นานนัก ความรู้เหล่านั้นก็กลายเป็นสิ่งต้องห้าม เพราะมนุษย์รู้ว่าการรู้มากเกินไป ก็เท่ากับเข้าใกล้เทพเจ้าเกินไป ในประวัติศาสตร์จริง มีบันทึกถึงหนังสือต้องห้าม อย่าง เนโครโนมิคอน ที่ว่ากันว่าผู้เปิดอ่านจะได้เห็นความจริงของจักรวาล ก่อนสติจะสลายไปตลอดกาล คัมภีร์เวทมนต์ในโลกแฟนตาซีมีหลายแบบ บางเล่มเปิดออกมาจะมีแสงเจิดจ้า บางเล่มถูกผนึกด้วยตราเวทมนต์ที่ไม่มีใครเปิดได้ และบางเล่มเขียนด้วยเลือดของผู้สร้างมันเอง โดยทั่วไป คัมภีร์เวทมนต์ทำหน้าที่เป็นแหล่งเก็บเวทมนต์หรือคาถา ตัวเร่งพลังเวทให้กับผู้ร่าย หรือแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่เลือกผู้ถือเอง หนังสือเวทมนต์ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือของพลัง แต่มันคือการบันทึกความจริงของโลกในรูปแบบที่เข้าใจได้ เฉพาะผู้ที่พร้อมจะรับมันเท่านั้น ในตำนานยุโรปมีกริมมัวร์หรือคัมภีร์เวทมนต์ของนักเล่นแร่แปรธาตุที่บันทึกคาถาและวิธีติดต่อกับสิ่งเหนือธรรมชาติ ในโลกตะวันออกก็มีคัมภีร์อย่างพระสูตรปราบมารที่ใช้ตัวอักษรศักดิ์สิทธิ์สะกดภูตผีและปีศาจ หรือแม้แต่ตำนานของคัมภีร์เต๋าที่สามารถเปลี่ยนพลังจักรวาลได้ด้วยประโยคเดียว ทุกตำนานต่างเห็นพ้องกันว่า คัมภีร์เวทมนต์คือเครื่องมือของผู้รู้ แต่ก็เป็นกับดักของผู้ทะเยอทะยานเกินไปด้วยเช่นกัน ในโลกแฟนตาซี คัมภีร์เวทมนต์มักถูกมอบให้แก่ผู้ที่เข้าใจพลังแห่งคำพูด ไม่ใช่เพียงผู้ที่มีพลังเวทสูงสุด ในบางเรื่องหนังสือเหล่านี้สามารถพูดได้ ในบางเรื่องมันเก็บจิตวิญญาณของจอมเวทรุ่นก่อนเอาไว้ และในบางเรื่องคัมภีร์เวทมนต์ไม่ได้ถูกอ่าน แต่มันอ่านผู้ถือแทน คัมภีร์ที่ใช้เวทต้องห้าม อาจมอบพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่ก็ต้องแลกกับบางสิ่งที่ไม่สามารถย้อนคืนได้เช่นกัน เพราะทุกการอ่านมีราคาเสมอ ใน Black Clover ทุกนักเวทมีคัมภีร์เป็นของตัวเอง แต่ละเล่มสะท้อนจิตใจและศักยภาพของผู้ถือ โดยเฉพาะคัมภีร์ห้าแฉกของอาสตาที่เก็บพลังปีศาจไว้ข้างใน หนังสือของเฮอร์ไมอัสโมราคือแหล่งรวมความรู้จักรวาล อ่านแล้วอาจได้พลัง หรือสูญสิ้นสติไปตลอดกาล และใน Doctor Strange คัมภีร์อย่าง Book of Vishanti และ Darkhold สะท้อนสองด้านของพลังเวทมนต์ แสงและความมืด สองสิ่งที่อยู่คู่กันตลอดกาล คัมภีร์เวทมนต์คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลกแฟนตาซี แต่ก็เป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดเช่นกัน เพราะมันไม่ได้สร้างจากเหล็กหรือเวทมนต์ แต่มันสร้างจากความรู้ สิ่งที่ไม่มีขอบเขต และไม่มีวันสิ้นสุด สุดท้ายแล้ว สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่คัมภีร์ แต่คือมือที่ถือมันต่างหากว่าจะใช้มันสร้างปาฏิหาริย์หรือจุดไฟเผาโลกกันแน่ และนี่คือเรื่องราวของ Magic Book คัมภีร์เวทมนต์แห่งความรู้และพลังต้องห้าม แล้วคุณล่ะครับ ถ้ามีโอกาสเปิดคัมภีร์หนึ่งเล่มในโลกแฟนตาซี คุณจะเลือกอ่านบทแห่งแสงหรือบทแห่งความมืดดีล่ะ ทั้งหมดนี่เป็นการอ้างอิงจากโลกแฟนตาซี ภาพยนตร์ การ์ตูน เกม บวกกับจินตนาการ หากข้อมูลผิดพลาดหรือออกเสียงผิดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือถ้าคุณมีอาวุธที่ชอบ ต้องการออกไอเดียเพิ่มเติม ลองคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน สุดท้ายนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสารคดีโลกแฟนตาซี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสารคดีโลกแฟนตาซีในตอนต่อๆไป และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ